ไปที่คุณวรรณาครับสวัสดีครับคุณวรรณา
ถ้าคุณถนอม
สวัสดีค่ะ
ป้ารับขายฝากไว้เนี่ยมัน18 ปีละ
โอ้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  ป้ารับขายรับซื้อฝากไว้เหรอ
รับซื้อฝากไว้18 ปีแล้วอ่ะที่
ป้าอยู่
มัน แล้วเราจะไปทำไงต่อ
อืม ป้าอยู่ที่ไหนครับเนี่ย จังหวัดนครนายก
อ๋อ เนี่ยมันว่าลูกที่ บ้านแพ้วจ้ะ
อยู่บ้านแพ้ว แล้วคนที่เอาที่ดินมาขายฝากป้าไว้ใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
กี่ไร่อะครับป้า
ไป50 ตารางวาเอง
150 ตารางวา
50 ตารางวา
18 ปี
50 ตารางวา
18ปี 50 ตารางวา18 ปีแล้ว
จ้ะ
แล้วติดต่อคนขายฝากได้ไหม
ติดต่อไม่ได้จ้ะ
ติดต่อไม่ได้ แล้วตอนนั้นไปทำขายฝากกันที่สำนักงานที่ดินใช่ไหมครับป้า
ใช่ค่ะใช่จ้ะ
ป้าครับที่เขาไม่ติดต่อป้านั้นเขาทำถูกแล้วครับ
เขารู้ตัวแล้ว
จ้ะ
เขาทำถูกก็คือว่ามันก็เป็นของป้าไปโดยสมบูรณ์แบบแล้วเมื่อครบกำหนดตอนนั้นทำไว้กี่เดือนกี่ปีล่ะ
ปีครึ่งค่ะ
ปีครึ่ง
อืม
จ้ะ
พอครบปีครึ่งก็จบแล้วครับป้าครับ
จ้ะ
ก็เป็นของป้าเพราะโฉนดเป็นชื่อป้าแล้วนี่ใช่ไหม
จ้ะ
เว้นแต่ว่าเขาจะมาขอซื้อคืนและป้าขายคืนให้เขาเท่านั้นแหละนี่คุณป้านะน่ารักมากเลยนะป้านะ
อืม ยังอุตส่าห์จะแบบว่า
จ้ะ
อื
เป็นห่วง <laughs> คนขายฝากว่ายังไงดีล่ะเอายังไงมันเลยมานาน
ม แล้วคนมาเอามาขายฝากชื่ออะไรอ่ะ
จ้ะ
ชื่ออะไรคนมาขายอ่ะ
ชื่อ วรรณาชื่อวรรณา ชื่อวรรณาเหมือนกัน
คุณวันนา
นามสกุล
นามสกุล สุขาดีอ่ะ
สุขาดี อยู่ที่ไหนเขาอยู่ที่ไหนคุณพี่คนเนี้ย
จ้ะ ก่อนนี้เขา อยู่กรุงเทพแล้วก็เขาได้ที่มรดก ของแม่เขาที่นครนายก
ครับ
ขายฝากไว้
แล้วป้ารู้ไหมที่ดินอยู่ตรงไหนป้ารู้หรือยัง
พี่สาวป้าเขาเคยไปดูแล้ว
ค่ะ
ยังอยู่ใช่ไหม
พี่สาวป้านะเขาเสียไปแล้ว
แล้วตอนนี้แสดงว่าป้าไม่รู้สิ
แล้วที่ดินน่ะที่ดินล่ะใครอยู่ใครดูแล
ว่าพิกัดอยู่ตรงไหน
ไม่มีใครดูแลเราจ้ะ
เอาเดี๋ยวเขาคนอื่นเข้ามาดูเขาอยู่เนี่ยเขาครอบครองปรปักษ์ไปเลยนะป้า
โอ้แล้วจะทำไงล่ะจ๊ะ
มันทำอะไรไม่ได้อีกเหมือนกัน
<laughs> พี่ถนอม
ใช่ ป้าน่ะอยู่บ้านแพ้วสมุทรสาคร รับซื้อฝากไว้50 ตารางวาที่ที่ดินที่นครนายก
ค่ะ
และผ่านมา18 ปีป้าก็บอกจะทำยังไงเนี่ยก็มาขายฝากไว้ไม่ติดต่อเลยมันเป็นของป้าโดยสมบูรณ์ไปแล้วถ้าคุณพี่วรรณาสุขาดีดูรายการใครรู้จักอยากจะซื้อคืนป้าขายคืนใช่ไหมป้า
ไปจ้ะ
อยากขายคืน
ป้าขายคืน ทีนี้ปัญหาว่าป้าน่ะไม่ได้ไปดูที่เลยไม่ได้อยู่ครอบครองมาอยู่คนละที่พออยู่คนละที่ปั๊บเนี่ยถ้าที่ที่นครนายกนั้นน่ะมีคนบุกรุกเข้าไปแสดงความเป็นเจ้าของนะครับที่ดินโฉนดครบ10
อืม
ปีเขาก็ร้องขอต่อศาลครอบครองปรปักษ์ได้สิทธิ์ไปเลยล่ะครับคุณป้า
นะคะ
อันนี้ผ่านมา18 ปี ไปดูสักหน่อยดีไหมคะพี่ถนอมตอนเนี้ย
ไปดูซะหน่อยให้ลูกหลานไปดูจะขายก็ขายครับป้าครับไม่งั้นเดี๋ยวมีคนครอบครองปรปักษ์ไปครับป้าครับ
อืม เผื่อว่ามันยังไม่มีคนเข้าไปครอบครอง
ค่ะ
หรือคุณวรรณานะคุณวรรณาสุขาดีนะคุณ จะไปซื้อคืนป้าขายคืนให้นะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ป้ามีอะไรถามเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่แล้วครับเพราะว่าลูกเขาก็ไม่มีเวลาเลยเขาเพราะเขาเป็นหมอ เขาไม่มี
ที่เดี๋ยวป้าที่ดินอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงไหน
องครักษ์ค่ะ
โอ้ที่องครักษ์ค่ะ
อำเภอองครักษ์เหรอ ติดถนนไหม
นครนายกองครักษ์
มันไม่ติดโหแล้ว
อืม
ค่ะ
มันอยู่ประมาณคลองที่เท่าไหร่ทราบไหมคะ
เอานะ คลองไหนอ่ะ
คลองท้ายๆไหม
ค่ะ
ใช่คลองท้าย
เอานะประกาศไว้ตามนี้นะป้านะว่าถ้าคุณวรรณาสุขาดีจะซื้อคืนที่องครักษ์นครนายกก็ติดต่อคุณป้าวรรณา หรือไม่ก็ป้ายังอยู่ที่เดิมใช่ไหม
ค่ะ
คุณวรรณาติดต่อป้าวรรณาได้ที่เดิมเนาะ
จ้ะเพราะว่าก่อนเนี้ยอยู่กรุงเทพตอนนี้อยู่กรุงเทพตอนเนี้ย
โอเค
สุขภาพไม่แข็งแรงก็เลยต้องมาอยู่กับลูกที่บ้านแพ้ว
ๆค่ะ
อ๋อ เอาละครับถ้าใครติดต่อ รู้จักคุณวรรณาก็ไปซื้อคืนได้นะป้านะขอบคุณนะป้าสวัสดีครับ
คุณวรรณาสุขาดีนะคะ สวัสดีค่ะ